Happy birthday to you <laughs> Happy birthday to you เว้อแข็งแรงพี่น้องแข็งแรงอ่ะ มาพี่น้องมา สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้วันเกิดสามีเด้อครบรอบห้าสิบเจ็ดขวบพี่น้องห้าสิบเจ็ดปีสวัสดีครับชูนจะมาไปว่ะ
Kiitos, kiitos.
เออชูนจะมาไปว่ะ อืมวันนี้วันเกิดเพิ่นเด้อ หน้าสดใสหน่อยสิจ้าวันเกิด ยิ้มด้วย เออ บอกให้เพิ่นยิ้มนำอืมคนแห่งนาบูดที่แล้วบัวข่อยคนบ่ค่อยยิ้มพี่น้องหน้าบ่สดใสดอกเป็นคนแบบหน้าแบบนี้แหละนี่เป็นคนแบบนี้แหละเนี่ยนี่หน้าแบบนี้แหละ เป็นพี่น้องวันเกิดซื้อเค้กซื้อของขวัญมาให้ผมว่ามันของขวัญซื้อให้เบิ้งพี่น้อง นะ ผลไม้สตรอเบอรี่เค้กห้าสิบเจ็ดขวบพี่น้องซื้อไวน์มา เอ่อสปายไวน์ cooler พี่น้องซื้อสปายฟินแลนด์มาพี่น้องอืม ห้าสิบเจ็ดขวบพี่น้องมื้อนี้อืม เดี๋ยวสิพาสามีเป่าเค้กกันเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อมาเป่าเค้กให้สามีเด้อพี่น้องเด้อวันเกิดเพิ่นเด้อมื้อเด้อห้าสิบเจ็ดปีพี่น้องห้าสิบเจ็ดขวบพอดีเนี่ยห้าสิบเจ็ดเพิ่นสิเป่าเค้กให้เล่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตั้งกล้องขึ้นอีกจักหน่อยกัน อืมที่กระติดมือ สูงสูงจักหน่อยเออจะได้เห็นกัน เออพี่น้อง อ่ะ Happy birthday to you <laughs> Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> เป็นว่าเหรอ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าเป่าเป่าเค้กเป่า เว้อแข็งแรงพี่น้องแข็งแรงอ้าวตัดเค้กตัดเค้ก อ้าวพี่น้องตัดเค้กอ้าวพี่น้อง Happy birthday ได้พี่น้องเอ้ยตัดเค้กกับพี่น้องอืม อืม ตัด คนคนวันเกิดให้กินก่อน มีกำลังหนึ่งหอยแมลงภู่พี่น้องตำแก้วหอยแมลงภู่มานี่เดี๋ยวหนึ่งหอยแมลงภู่ตำแก้ว เอาขึ้นกระจกขึ้นนอนเองเลงจังสัน
Se on hyvä noin.
อืม อืมพี่นุนแล้ว อืมพี่นุนแล้ว เอาขอจานแบบไงเลยเอา
Kiitos, kiitos.
ไล่แต่ไม่นุนเลย เออพี่น้องกำลังกินหนึ่งหอยแมลงภู่ตำแตงพี่น้อง ซื้อหอยแมลงภู่มากิโลหนึ่งกิโลละ แปดยูโร สองร้อยสามร้อยกว่าบาทพี่น้องโอ้ยเค้กมันจะแซ่บพี่น้องเค้กไหม เอา ไล่ตัดกันเออจังสีงามๆจังสีจะไม่น้อยง่าพอ เออพี่น้องมามากินเค้กน้ำกันพี่น้องเอ้ยกินเค้กน้ำกัน อืม เอาสตรอเบอรี่ให้เมียอืมสตรอเบอรี่สดๆพี่น้องสตรอเบอรี่สดๆเลยพี่น้องสดๆเลย เอ้าตามมา เอ้าพี่ เอาดื่มไว้พี่น้องเอาคนละแก้วคนละโบก คนละโบกสองโบกเอาพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบัดนี้กินเบียร์พร้อมพี่น้องเอากินเบียร์ไปสั่น สปายพี่น้องสปายอืม สปายไวน์คูลเลอร์อืม เค้กวันเกิดสามีเอาแจกกันนะอืม วันเกิดวันเกิด ผลไม้พี่น้องผลไม้เอ้ยผลไม้พี่น้องสองสีสามสี ที่โตด พี่น้อง มาพี่น้องมา กินกินใบน้ำกันใบนอกพี่น้อง ใบนอก ที่ปิด ต้นแก้วพี่น้องต้นแก้วอ้าวแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเลยมันเหมือนคนยืนอยู่น้ำเย็นโดนเด้อเหมือนคนยืนเด้อ
Ihon salaisuus. Biotin kollageeni.
โอ้ยแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง
Ihoa ja tasoittaa juonteita.
อืม
Sisäistä kauneuttasi.
แซ่บแซ่บพี่น้อง มดแก้วนี่มดขวดนี่สองผัวเมียเมานี่พี่น้องเมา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  อยากที่ว่าจะนำใสๆแหละเรียกเอาสีนี่ สีนี่ก็แซ่บด้วยกันพี่น้องแซ่บ
Jos kärsit
กินกับสตรอเบอรี่เนี่ยเนี่ย
kutinasta tai kirvelystä,
อืม อืม
olemassa tehokas hormoniton apu. Vagisan kosteuttava emätinvoide kosteuttaa ja sisältää hoitavia lipidejä, toisin kuin geeli.
นี่แบบ อืม อืม
Vagisan kosteuttava emätinvoide.
โยกหลายก็ผู้ มันเกิดอีกค่อย
Vain apteekista.
พี่น้องมาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวที กำลังหนึ่งหอยแมลงภู่เดี๋ยวไปเบิ่งหอยแมลงภู่กันพี่น้อง
Allergia jarruttaa.
คนน่ะพี่น้อง หอยแมลงภู่อืม คุณไม่ถึงหน่วยไงพี่น้องมึงดู หอยแมลงภู่ประเทศนอกอะไรมึงดูพี่น้องมันเป็นหน่วยไงพุ่นน่ะ ถ้าแซ่บพอพี่น้องมึงจะว่าโอ้ยกินกับแก้มเบียร์บัดนี้ แก้มไหวพี่น้องเอ้ย โอ้ยแต่แซ่บพี่น้องมึงดู กินจักหน่วยกันเด้อ อืม สดพี่น้องสดแซ่บเดี๋ยวตำแก้วกันพี่น้องตำแก้วกัน มาไหวมาไหว น้องเด้อเดี๋ยวพอกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินกินหอยแมลงภู่บัดนี้กินหนึ่งหอยแมลงภู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อแก้มไหวนี่พี่น้องแก้มไหวอืม มากินซอยแม่สามีบ่กินน้ำหนึ่งกิโลเลยพี่น้องบ่มีไผแย่งกินกินผู้เดียวสามีเป็นบ่กินมื้อแน่เค้กเพิ่นก็กินแค่นั้นแหละสามีบ่ แก้วพี่น้องแก้วเบิ่งเด้อ น้ำจิ้มโอ้ยน้ำจิ้มหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวานน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวาน พี่น้องมึง โอ้ยมึงในหัวมึงไงพี่น้องมึง ทำไงคุณ
Tässä pelissä kukaan ei
เค้กสามีก็กินแค่นั้นแหละมึงเด้อ
ratkaise.
เราบ่มักอัน
Tervetuloa partioon.
ไวน์เรามักแต่เบียร์เรามักเบียร์เราบ่มักไวน์พี่น้องเบิ่งกินในเบิ่งพี่น้องเบิ่งอยู่ ไว้
Mitäs siellä?
โอ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่งใจตะไคร้ใบบักกูดพี่น้อง
Siellä mä hoidin päivähuoneen sadan perheen lapsia.
นะแก้วจุแก้วพี่น้องจุแก้วจุ
Okei, eli oli au pairina.
แก้ว
Tykkäsit Saksasta?
อื
Joo.
ม
Mä oon meinaan, tota, itse asunut saksalaisessa perheessä viikon verran ja siellä syötiin seitsemänä päivänä perunamuussia, keitettyä hernettä ja paistettua kananmunaa.
อืม อืมอืม อืมพี่ น้อง หน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่ แน่มึงดู
Mulla ei ehkä ihan jäänyt semmoinen fiilis, mutta mitä tykkäsit Saksan ruokakulttuurista?
อืมหวานพร้อม มันสดเนาะ
No sillä perheessä mulla oli parempi tuuri, kun mä tein itse ne
มันสดมันก็ หวานอืม อื ม
Just.
ruuat, niin sai sitä mitä halusi.
Okei, no niin, kuulostaa hyvältä.
ใบบัก กูด
Tota,
อืม
katsotaan minkälainen ateria me saadaan tämän illan voitoilla.
เงยหน่อยก็ เป็นเจ้าหัวใหญ่ๆพี่ น้อง
Me ollaan nyt siis tienattu tämän illan aikana jo kaksituhatta euroa.
แซ่บพี่ น้องแซ่บ โอ้ยน้ำจิ้ม แม่ง
Ja meillä on kaikki kolme oljenkortta vielä käyttämättä.
อืมเออจะซื้อมาอีกโลนึงพี่น้อง
Me ollaan yhdeksän kysymyksen päässä
มันแซ่บ คุณจะซื้อมา อีก
miljoonasta eurosta. Nyt tulee seitsemäs kysymys ja sen
มึงดู
arvo on kolmetuhatta euroa.
หัวใหญ่ๆค่ะ
Tulee Mervi tässä.
เราเค้กเมียไปกินแบบปะใหญ่นี่อืม
Kenen kirjailijan yksi tunnetuimpia näytelmiä on Peer Gynt?
น้องมามึงดูพี่น้องอืม อืม
A. Karen Blixen,
แซ่บครับอืม
B. Minna Canth,
อืมหวาน
C. Henrik Ibsen,
มึง
D. August Strindberg.
เอาจิปิกจิปิกจิปิก
Tää kirjallisuus ei oo mun vahvin alue.
จิปิก อืม ส้นแก้วกับผัวกันจิปิกอืมส้นแก้วตำแก้วตำ
Ei ollut urheilukaan, mutta siinäkin sitten tiesit oikean vastauksen.
แก้วพี่น้อง
Se on totta.
อืม
Mutta tota,
เข้ากันครับเป็นยังพี่ น้องกับหอยแมลงภู่มึงดู
tähän ei kyllä löydy iteltä tietoa.
มันเกิดสามีเนาะ
Mä jotenkin poissulkisin sieltä ton Minna Canthin.
เขาก็กินเป็นมือกินอืม
Se on oikeastaan ainoa, mikä nyt pystyisi ehkä sitten poissulkeen omalla päättelyllä.
เพิ่นกินน้ำ หอยปูกุ้งปลาเพิ่นบ่กิน
Mites onko kotipuolessa
ผักสามีกับบ่กินมันกินเนื้อพี่น้องกินแต่เนื้อกับ
näytelmä,
No,
อาหารเพิ่นล่ะอืม
näytelmä kirjallisuuden tai alan ystäviä?
โอ้ยมาแซ่บเลยพี่น้อง
mä en usko, että tästä nyt löytyy sieltäkään oikein apuja.
อืม ข้าวเหนียวก็มีพี่น้อง มกน้ำไม้ก็มี
Täällä on kuule laidasta laitaan tullut ympäri Suomen ihmiset sua auttamaan, jotka mielellään osallistuu tähän ohjelmaan.
มกน้ำไม้ก็ มีบ่ทันได้กินมกน้ำไม้ กินนี่ แก้ม ไว้กัน
Mennäänkö sillä?
อู้
Joo, täällä on sen näköisiä ihmisiä, että mä uskon, että he tietää tähän vastauksen.
เอามาให้เมียแล้วเพิ่นบ่มักไหว้
Selvä. Eli käytät oljenkorren kysy yleisöltä.
สามี
Kyllä.
เพิ่นบ่มัก
Mervi käyttää oljenkorren kysy yleisöltä ja nyt kaikki, ketkä uskoo tietävänsä oikean vastauksen, niin olkaapa ystävällisiä, noskaapa reippaasti ylös.
เพิ่นไปใส่กระสือแต่เมียได้ ไหว้เพิ่นบ่กินเพิ่นกินแต่ เบียร์พี่น้อง น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์ก็ได้เด้อพี่ น้องเด้อนี่วันเกิดสามี
Nyt on teidän hetki loistaa.
อวยพรวันเกิดสามีก่อนเมือง
Täällä puolella vähän hiljaisempaa.
Mä kato, kolme sä tarvitset ja siinähän ne on.
สามปีบ่เกิดกันพี่ น้อง หกสิบปี
Jääkää te kolme ylös.
อืม
Mervi, nyt tulee toivottavasti siis apua.
แซ่บพี่น้อง
Markus Balhon on siinä Espoosta.
แซ่บ
Hyvää iltaa, herra. Mikä on oikea vastaus?
โอ้ดูแต่ไม่นวดมัน เนอะเบิ้งหน่อยจั่ว
Henrik Ibsen. Henrik Ibsen.
ไม่หมดไอ้เยอะจั่ว
Elisa Nurmi, morjesta.
มันซั่วยะ
Moi moi.
Kerros meille, mikä on oikea vastaus?
กลับมา โอ้ยไหว แซ่บพี่น้อง
Kyllä se tuohon C Henrik Ibseniin menee.
ไหวเมืองนอก
Entäs meille pikku perustelut, miksi tiedät oikean vastauksen?
No tää ei ole ihan oma ala, mä luen skifiä paljon, mutta kyllä tää perussivistystä on.
ดีกิน หาจุดหางดอก พี่น้องบ่เมาปานใดดอก อืมคนแล้ว กินกับเมาทีหลังอืม
No niin, sekin vielä.
อืมเรื่องเรื่อง
Miika Laitinen Tampereelta, hyvää iltaa.
เรื่องเรื่อง
Iltaa, iltaa.
เด้อพี่น้องเด้อ
No niin Miika, mikä on oikea vastaus?
สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดี จ้ากินหอย
Mennään samalla, eli
แมลงภู่กันเด้อพี่น้องเด้อ
Henrik Ibsen ja